อันนี้เป็นขวดยาสระผมที่แม่บ้านเขาซื้อมาแล้วก็เอาแล้วหมดแล้ว อันนี้สำหรับ สำหรับลุงวันเนี่ย บางครั้งก็ ขวดพลาสติกนี่บางครั้งก็ทิ้งนะ แต่ว่าเราทิ้งแบบรีไซเคิลก็คือทิ้งแบบไอ้ขวดพลาสติกใส แต่ว่าอย่างขวดดีๆแข็งๆแบบนี้ลุงวันก็จะอย่างแบบนี้ลุงวันก็คิดว่าลุงวันจะไว้ใส่นั่นนะ ไอ้น้ำยาล้างรถที่ลุงวันซื้อมาเป็นซอง แล้วก็เอามาใส่น้ำยาล้างรถได้ เนี่ยของของบางอย่างก็รีไซเคิลได้ใช้ได้หลายครั้งเพราะฉะนั้น บางทีบางบางครั้งลุงวันก็ทิ้งบางครั้งลุงวันก็เก็บอันไหนที่มัน พลาสติกที่แข็งแรงหน่อยใช้ได้หลายครั้งก็เอามาใส่ เอานำมาใช้กลับมาใช้ใหม่ได้อย่างนี้ลุงวันก็เพิ่งคิดออกว่าลุงวันจะเอาไปใส่ไอ้น้ำยาล้างรถที่ลุงวันซื้อมาเป็นซองราคาไม่ราคาถูกๆกันแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ที่ใส่สารเคมีมาที่ใส่ยาสระหัวอะไรนี่ลุงวันก็ถ้าจะไปใส่น้ำกินในตู้เย็นอะไรเงี้ยลุงวันก็แนะนำว่าต้องล้างดีๆนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามัน มันติดไอ้ไอ้นี่มาหรือเปล่าอ่ามีแขกมาร่วม มีแขกมาร่วมกล้องด้วยนะนี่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  นะครับ อันนี้ก็ลองทำดู